ฮือฮา ควายเผือกตกลูกแฝด คอหวยแห่ขอโชค ตีเลขเด็ด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆ ตัวเลขดังๆ แล้วก็ข่าวแปลกๆ มานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ ปกติจะเห็นแต่คนคลอดลูกแฝดนะคะ คราวนี้เป็นควายตกลูกแฝดนะคะ เป็นข่าวแปลกที่นำมาเสนอท่านในวันนี้นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธิ์นะคะ ชาวบ้านนะคะ ไปมุงดูควายสามแม่ลูกนะคะ ไปดูกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ หลังจากทราบข่าวว่ามีควายคลอดลูกหรือตกลูกสองตัวคือลูกแฝดเนี่ยนะคะ โดยควายแฝดที่ว่านี้นะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่ 275 หมู่ 13 นะคะ ตำบลบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธิ์นะคะ ซึ่งเป็นบ้านของนายวิชิต วงศ์ระโห อายุ 14 ปีนะคะ เป็นเจ้าของควายนะคะ ที่เลี้ยงไว้นะคะ แล้วก็ตกลูกออกมาเป็นฝาแฝดสองตัวนะคะ ซึ่งชาวบ้านฮือฮาเลยนะคะ บอกว่าเกิดมาไม่เคยเจอ ถือเป็นเรื่องแปลก และก็เชื่อว่าการตกลูกแฝดในครั้งนี้ จะนำโชคมาให้กับเจ้าของบ้านนะคะ โดยนายวิชิตนะคะ กล่าวว่า เขาเลี้ยงควายมาหลายสิบปีนะคะ ไม่เคยพบว่าควายตกลูกเป็นฝาแฝดมาก่อนนะคะ เพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกนะคะ ทั้งแปลกใจและก็ดีใจนะคะ ซึ่งถือว่าโชคดีอย่างมากที่ได้ควายฝาแฝดในครั้งนี้นะคะ โดยเมื่อช่วงวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมานะคะ เขาได้นำควายเพศเมียที่เลี้ยงไว้ชื่อเจ้าทอง อายุ 10 ปีออกมาผูกไว้ที่ลานหญ้าข้างบ้านเช่นทุกวัน แต่ครั้งนี้นะคะ สังเกตเห็นว่าเจ้าทองมีความผิดปกติ คือเดินวนไปวนมา ก่อนจะตกลูกออกมาตัวแรกเป็นเพศเมียนะคะ จากนั้นเวลาไม่ห่างกันมากนักก็ตกลูกตัวที่สองออกมาเป็นเพศผู้ ซึ่งทั้งสองตัวแข็งแรงดีนะคะ นี่เลยนะคะ ลูกควายน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ตัวเล็กนะคะ สำหรับลูกควายทั้งสองตัวนั้น เขาได้ตั้งชื่อว่าเจ้าค่ำกับเจ้าคูณ เจ้าค่ำคูณเนี่ยนะคะ เจ้าค่ำกับเจ้าคูณนะคะ ภาษาอีสานบอกว่าค่ำคูณนะคะ เพราะเชื่อว่าเจ้าควายที่สองตัวนี้นะคะ ที่เป็นแฝดในครั้งนี้จะทำให้ครอบครัวของเขาค้ำคูณนะคะ หรือว่าเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ และหากมีคนมาขอซื้อเขาก็จะไม่ขายนะคะ เขาจะเลี้ยงไว้เองนะคะ หลังจากควายเจ้าทองนี่นะคะ ที่ตกลูกแฝดนะคะ มีชาวบ้านทราบข่าวนะคะ เดินทางมาดูกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ชาวบ้านบางคนไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ แล้วก็ยังบอกเชื่อว่าควายตกลูกแฝดครั้งนี้จะนำโชคมาให้นะคะ โดยหลายคนพากันตีเลขเด็ดนะคะ บางคนก็ตีเป็นเลขนี้เลยนะคะ 44 33 12 แล้วก็ 11 นะคะ บางคนก็บอกว่า 22 นะคะ เลขเบิ้ลงวดนี้มาแรงนะคะ นี่เลยนะคะ บางคนก็ไปส่องเลขบ้านนะคะ เลขทะเบียนบ้านนั้นก็คือเลขนี้นะคะ 275 หมู่ 13 นะคะ 275 หมู่ 13 นะคะ ก็ขอให้ท่านได้ ขอให้ท่านเฮงนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้เจ้าควายแฝดสองตัวนี้นำโชคมาให้กับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ